จาดฟาดบึ้มละเด้ เอ้า น้องมีมี
สวัสดี่ค่ะพี่น้องป้องปาย
สวัสดีค่
สวัสดีค่
นะคะยามแร
ะ
ะ
งนะคะ
เอาเฮ็ดอีหยังน่ะ
เย็บผ้าเย็บ เย็บ
นั่งได้ไหมเนี่ย
นั่งได้ค่ะแม่นั่งเลยค่ะ
โอ
เป็น้
ย
เย็บเขาเรียกว่าอะไรเนาะเขาเรียกแบบ
วันนี้คุณแม่สุภาพของเรานะคะ
ผ้าอะไร
แบบเขาเรียกว่า
เขาเรียกอะไร
เอาไว้ประดับนะเอาไว้แบบ
บางอายบางอาย
เป็น ใช่เขาเรียกว่าหน้า
เป็น
เขาเเขา
นาง
กระบังหน้า
เอิ้นว่า
หน้านาง
เขาเอิ้นว่าหน้านางบางอาย
หน้านาง
หน้านางกระบังหน้าผู้ชาย
ของของอ่าของชุดลำเพลินใช่ไหม
ของชุดลำเพลินค่ะแม่
ใช่
อ๋อ มันใกล้จะเสร็จหรือยังอ่ะ
ใกล้แล้วค่ะอีกอีกแค่เนี้ย อีกไม่ไม่
อืม
อีกไม่เยอะใกล้จะ
อีกนิด
เหรอเหรอ
สมบูรณ์แล้วค่ะ
เดียวค่ะแล้วจะติดเพชร
เหลือแต่เหลือแต่ประดิษฐ์ประดอย
แล้วแค่ติดเพชรติดคริสตัลอะไร
ใช่ค่ะ
องค์ประกอบองค์ประกอบใช่ไหม
อย่างเงี้ย ใช
อ๋อ
่
ค่ะค่ะ ก็มีซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง พอเฮ็ดเสร็จนี่แล้วแล้วก็สิไปเหลืออีกจักสองเซตแม่นบ่ เหลืออีกสองเซตก็เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วเราก็ทำเอ่อเพลง
คอนเสิร์ต
ทั่วทั่วไป ชุดคอนเสิร์ตทั่วไปเนาะ
ใช่
เออ คอนเสิร์ตทั่วไป ก็โปรดติดตามเด้อพี่น้อง เพราะว่า ทีมงานของเฮาก็ยัง เอ่อเฮ็ดไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆนะ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆใช
เพราะว่าเราทำเป็นของเราไม่ใช่ว่าเราไปเช่าเขานะ
่ ใช่ค่ะ
ปีนี้อ่ะเราไม่ได้เช่าเขาหรอก เพราะว่าเราจะทำเป็นของเราเลย เป็นของทีมงานสะอ่าเพชรลำเพลินเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าชุดชุดอ่าหมอลำชุดหมอลำเพลิน
พวกเราก็เป็นรุ่นบุกเบิก
แล้วก็ เป็นชุดของ อ่าเพลงลูกทุ่งทั่วไป แล้วก็เพลงเปิดเพลงปิดเพลงโชว์เพลงหยังเราก็ทำเอง เราไม่ไม่ต้องไปเช่าเขา
เสร็จ เสร็จชุดเซตนี้เสร็จก็ขึ้นต่อช่วงโชว์เลยค่ะเพลง
ค่ะ เอาเอาเอาเซตเอาเซตลำเพลินนี่เสร็จแล้วก็ขึ้นเพลงโชว์เลย
คอนช่วงคอน ใช่ ใช่ไหมอ่าอ่า
อืมอืม เราก็ทำเพลงเพลงอ่าลูกทุ่งทั่วไป เราค่อยมาทำเพลงโชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพลงโชว์เฮาเฮ็ดบัตรใกล้ๆเพิ่นก็ได้
ใช่ค่ะช่วงนี้เอา
ใกล้ๆงานสิออกเพิ่นก็ได้เฮาจังเขี่ยวกันเอา
ช่วงนี้เอาลูกวง
เออ ตอนนี้คือทำทำอ่าทีมของ เสิร์ฟลำเพลินเสร็จแล้วเราค่อย ทำของลูกวงทั่วไป
ใช่ค่ะ
ลูกทุ่งทั่วไปใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็พี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อ ของเฮาก็คือเฮ็ดเอาเองบ่ได้ไปเซาเพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าลูกทีมเราก็มาเอ่อร่วมด้วยช่วยกัน เช่นน้องมีมี่ แล้วก็น้องมาม่า
ฝาก
<laughs>
ให้เป็นกำลังใจ
จวดจาดฟาดบึ้มแล้วก็น้องละแล้วก็มีน้องน้องเบล แล้วก็น้องปุยปุย
ครับผม
น้องปุยปุย อันนี้ตั้งชื่อให้แล้วนะ น้องปุยปุยนะ
ครับผม
ปุยปุย มันถึงเรียกง่าย น้องปุยปุยน้องเดมน้องเบลแล้วน้องมาม่ามีมี่
มาม่ามีมี่
อ่านั่นตัว มันเอิ่นง่ายเด้
เนาะ
<laughs> น้องปุยปุย
ใครใครที่ถูกแม่ภาพตั้งชื่อให้นี่ดีทุกคนเลย
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
<laughs> แล้วมันก็พูดเพราะมันก็ก็เรียกง่ายนี่แหละปุย
ดี
ครับ
ปุยอ่ะปุยปุยน้องปุยปุยใช่ไหม
ปุยปุยก็ได้ครับแม่
เออนั่นแหละ
อุ้ยพลอย
แต่ อืมแล้วอยู่ข้างนอกก็มีน้องอะไรมั่งอ่ะน้องฟ้า
น้องฟ้า
น้องฟ้า
แล้วก็น้องแล้วก็น้องพจมาน
มีน้อง มีน้องฟ้ามีโค้ชแล้วก็มี
ใครอ่ะพจมาน
ไอ้พจน์น่ะ
น้องอีกสองคน
อีพจน์ไงแม่
ผู้ชายนั่นเหรอ
นั่นแหละ
ใช่
กระเทย
เอาเธอ
กระเทยกระเทยเถ่า
มันมันเป็นผู้ชายหรือเป็นกระเทย
กระเทยเถ่า
เป็นผู้ชาย
กระเทยเฒ่า
ใช่แหละเขาก็มันหนูนี่แหละแม่
ใช่ไหมครับ
<laughs> เหรอเขาเต้นเหรอ
เต้น
เขาเต้นด้วยใช่ไหมอยู่ในอยู่อยู่อยู่นั่นน่ะอยู่นั่นทุกคนมีแต่แดนทั้งหมด
เขาเต้นครับเป็นแดนเซอร์
แต่แดน
แดนวงเราหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
โอเค อันนี้เป็นทีมของเราหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
ทั้งเต้นทั้ง
ทั้งเต้นทั้ง
สารพัดสารพัดทุกอย่าง
ทั้งเต้นทั้งทำหัวทำ
ทำหลายหน้าที่
ค่ะทำได้ทุกอย่างร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมมันดีเลย
ใช่ ช่วยๆกันไป
มันดีแล้วค่ะพี่น้องแม่ตั้งแต่อันลูกๆเต้าๆซุ่มศิลปินพระเอกนางเอกกันยังเต้นค่ะเต้นเบิดสุคนเลยพี่น้อง
ครับ
ตอนนี้อ่ะนักแสดงเราก็ทำสัญญากันหมดแล้วเหลือแต่แดนแดนจะเอาไหมล่ะปีต่อปีอ่ะทำสัญญาไหมปีต่อปี <laughs> ไม่ต้องเอาเยอะ
ตอนนั้นทำสัญญาสาวน้อยหรือเปล่าสาวน้อยทำทุกคนเลย
ใช่ ใช่ทำปีต่อปีไม่ไม่มีปัญหาเออ
ก็คือต้องอยู่
ปีที่หนูอยู่อ่ะเขาทำทุกคนเลย
ก็น่าทำอยู่นะปีต่อปีเนาะเราไม่ทำมากมาย
ทำคนเดียวมันไม่ได้
เราไม่ทำหลายปี
ใช่ ถ้าสัญญาต้องดู
แค่ปี
ใช่ต้อง
หลัก
ต่อปี
ก็น่าทำอยู่
ต้องให้อยู่ต้องให้ครบปีอะ
ใช่ใช่
พูดถึงมันก็
ถึงก็จะอยู่ได้
save ทั้งเรา save ทั้งแดน save ทั้ง
หัวหน้า
หัวหน้า
ใช่ทุกต่างต่างฝ่ายต่างสบายใจ
ใช่ให้สบายใจทั้งสองฝ่ายหนูว่าดีนะแม่แบบนั้นดีนะ
เออ ที่เรามาร่วมงานในจุดนี้เออนั่นแหละเดี๋ยวแม่จะให้ผู้ใหญ่บ้านทำคิดว่าแดนเซอร์จับมาทำหมดเลย
อุ้ย
แค่ปีต่อปีเองเป็นไรไม่มีปัญหา
มันไม่มีปัญหา
ครับ
อืมเราจะได้รู้ว่าเออข่อยบ่ได้ไปไสข่อยก็อยู่นี่คือใจเต็มร้อย
เนาะ
เออเราจะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไงผู้บางคนก็สิว่าโอ๊ยมาเพื่อกูอยากมาเล่นกูอยากมาอวดมาโอ้กูอยากมาอันอันโชว์
ครับ
หุ่นอยากมาโชว์อ่ะอวดเจ้าของซื่อๆแล้วก็อยากไปไสก็สิไปจังซี่นะ
ครับ
บางคนมันคิดเด้
แบบนั้นอยู่ได้ไม่นานถ้าคิดแบบนั้นอยู่ได้ไม่
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้น่ะถ้าไปวงไหนมันก็ไม่ได้ชั่วคราวมันไม่ได้อยู่อยู่ไม่ได้นาน
ใช่
อยู่ชั่วคราวเนี่ยอันนี้น้องมีมีมามาอยู่
แต่มาซีมูลส่วนนั้นแต่
กับคุณแม่ตั้งแต่
เป็นเด็กเก่าคุณแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเด็กเก่าตั้งแต่ว่าจักจักปีเลยเด้อยู่อยู่กี่ปี
เจ็ด หกปี
หกปีเจ็ดปีแล้วเนาะเอออยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นลูกน้องคุณแม่สุภาพมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เจ็ดปี ร่วม ร่วมทุกข์ร่วมสุข
ใช่ใช่ใช่
กับแม่ภาคมาตลอด
ตั้งแต่ตั้งแต่คุณแม่สุภาพยังไม่มีอะไร
ใช่
เอ่อตั้งแต่แรกไต่เต้ามาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ไต่เต้ามา
เสียงคนงาน
เอ่อยังงานเราก็ยังไม่เยอะตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ใช่สู้มา
เราก็ล้มลุกคลุกคลานสู่มาโอ
สู้มาด้วยกั้นอดทนกัน
ยบ่บ่ธรรมดาก็ถือว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่ามดแดงไต่ขอบดงเด้พี่น้องมดแดงไต่ขอบดงคือแบบว่า
ทำงานอะไร
โค้งอันแม่นสิไปไสไปไกลปานใดบัดนี้ก็พักไปจักกี่ปีก็ยังคิดฮอดสาวน้อย
พี่ยังก็ไปแอร์แสดง
ยังทำงานเหมือนเดิม
ก็ยังคิดฮอดเพชรลำเพลินคือเก่ามาช่วงนี้มาอยู่เพชรลำเพลินเด้บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านตั้งวง
มาอยู่ที่
อ่า อยู่สาวน้อยมาหกเจ็ดปี มานั่งก็พักไป พักไปหลายปี
ไปสองปีสามปี
เออไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
<laughs> ไปทำเกษตรกรอยู่บ้านค่ะ
<laughs> บัดนี้ก็เลยคิดพ้อ อ่า เห็นผู้ใหญ่บ้านตั้งวงเพชรลำเพลินก็เลยอยากมาแม่นบ่
ใช่
อยากมาลองดูว่า เออ มันจะเป็นยังไง เพราะว่า อ่า วงของผู้ใหญ่บ้านมานะชัยสายจวดนี่ เขาตั้งวงใหม่ แล้วมาอยู่แล้วมันจะเป็นยังไงอยากมาลองดูใช่ไหม
ก็มีความคิดว่าแต่ก่อนอยู่กับคุณแม่สุภาพใช่ไหมคะ
ค่ะ
แบบเราสู้มาด้วยกันตั้งแต่แบบที่แม่ภาพพูดเมื่อกี้ว่าตั้งแต่แม่ภาพยังไม่มีอะไรใช่ไหมก็
ใช่ใช่ใช่
หนูก็คิดว่าพ่อผู้ใหญ่มานพนี่มาสร้างใหม่
ใช่
คุณแม่สุภาพช่วยหนุน
ใช่
ลูกชายเขาหนูก็อยากจะมาแบบ
ใช่ ใช่
มาเหมือนเหมือนกับ feel แต่ก่อน feel เหมือนเดิมแบบ
แม่อยู่ไหนก็อยู่นั่น
ตั้งแต่เริ่มต้นใช่หนูอยากแบบ
คุณแม่อยู่ไหนก็ลูกก็อยากมาอยู่นั่น
<laughs> อยากอยากแบบว่าเป็น feel แบบอยากเริ่มใหม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยมานับหนึ่งใหม่ช่วยกันไปใหม่มา
เออ เออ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  เออ ก็ไม่เป็นไร
สู้ไปด้วยกันอีก
ไม่เป็นไร ผู้ใหญ่บ้านก็ลูกชายแม่
ใช่แก
เขาก็ดีอยู่หรอก
แกดีมากผู้ใหญ่บ้านแกดี
อืมอืมอืม เพราะว่านางก็จะรู้ว่า เออ สัมผัสกับผู้ใหญ่บ้านมากี่ปีกี่ปีนางก็รู้แล้วว่า
ใช่
เออ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนยังไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ทีนี้เราก็มาอยู่นี่ก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ผู้ใหญ่บ้านแม่พลอยแม่สุภาพน่ารักมาก
อืม ค่ะค่ะ
น่ารัก
มาอยู่ มาอยู่นี่ก็ซ้ำครอบครัวเดียวกัน มีหยังเราก็กินไปมาหาสู่อยู่นำกันนี่ล่ะ
แม่เบลเสร็จยัง
เออ อยู่ด้วยกันไปไม่เป็นไร
อยู่นี่แหละแม่สู้ไปด้วยกัน
อืม เออ นี่แหละ ขออย่างเดียวให้เราสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแรงเราก็
อ่า
คุณแม่ก็บ่ถิ้มลูกถิ้มเต้าดอก ก็เบิ่งแยงกันไป
แต่ว่ามา มาปีนี้มิมี่อ้วนนะ
อา <laughs> อ้วนกว่าเดิมใช่ไหม
<laughs> มาปีนี้ อ้วนกว่าเดิมเยอะเลย
เออ ๆ ๆ ก็ดีเลยล่ะ หุ่นพอดีอะ
อ้วนขึ้นดีแล้ว
หุ่นพอดีแล้ว หุ่นพอดี ตอนมาทีแรกอะเธอผอมไป
ใช่ผอมมาก
ผอมหลายมัน
ใช่ตอนนั้นผอมดำ
ผอมหลายก็บ่สวย อืม
แต่ตอนนี้คืออ้วน
ตอนนี้พอดี
อ้วนขึ้น
เออ พอดีใส่
เขาเรียกว่าสาวอวบ
เออ ใส่ชุดใส่อะไรมันก็ดูดี
ใช่สาวอวบ
เพราะว่าเธอ แต่เพราะนาง นางก็สูงอยู่ มานางไม่ได้เตี้ย
ให้ให้คุณแม่โปรโมทให้คุณแม่โปรโมทช่วยลูกอะโปรโมทเรื่องเต้นนะว่าลูกเต้นยังไง
เออ น้องมิมี่ก็บ่ธรรมดาเดะ นางจับหน้าจับกลางพู้นเดะ ลางเที่ยจับข้างแม่นบ่ จับข้าง ส่วนมากสิจับข้างบ่
จับสุ
จับหน้า
จับสุหม่อง
เออ จับข้าง
จับกลาง
นางก็สิไปทั่วทีปทั่วแดน
จับกลางจับขางจับ
วิ่งหลายตำแหน่งไง
เออ ๆ ๆ แต่ว่านางก็เต้นดีอยู่เดะล่ะพี่น้อง ให้กำลังใจนางแหน่เด้อ น้องมิมี่
ขอฝากขอฝากเป็นแรง
อ่าลูกสาวลูกสาวเก่า
ลูกสาวกัน
เออ
อันนี้ก็ลูกสาวเก่าคือกัน
ขอให้พี่น้องพี่น้องก็คิดว่าลูกสาวเก่า จั่งอั่นน้องเบลจั่งซี้ น้องเบลก็มาอยู่สาวน้อย
เขาเรียกว่าลูกสาวเก่า
จักปีล่ะลูก
ตอนนี้โนยี่สิบแปดปีจ้ะ
หนูน่ะ หนูมา มาอยู่สาวน้อยอะกี่ปี
อ๋อมาอยู่สาวน้อยปีหนึ่ง
หนึ่งปีใช่ไหมแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วนางก็ห่างหายไป
ใช่ห่างหายไป
แล้วตอนนี้ก็กลับมาหา
กลับมาหาเพชรลำเพลิน
เออมา มาอยู่เพชรลำเพลิน
ใช่
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
มาสังกัดที่นี่ค่ะ
มาสังกัดที่นี่ลองดูเออ
ใช่ลองดู
เพราะว่ามันก็เป็นวงพี่วงน้อง ไม่ ไม่ ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ค่ะ
เราก็ร่วมด้วยช่วยกันมาสร้าง อยู่ที่ไหนก็เต้นเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่
อืม เพราะว่า
คิดถึงแม่ก็เลยมาหาแม่ไง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า คุณแม่ก็คันบ่มีเวียกคุณแม่ก็จะออกมา มาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าทีมงานเพชรลำเพลิน
แม่จ้า
ฮอดยามมันหนุ่มโจไลฟ์คุณแม่ก็จะไปพู้นสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าคุณแม่ก็ต้องไปเยี่ยมไปเบิ่งลูกทุกคนนั่นล่ะ เพราะว่าลูกทุกคนเราต้องไปดูแลไง
แม่ภาพน่ารัก
ใช่ๆเราก็ต้องไปดูแลลูกๆเต้าๆคันมีอยู่แนวอยู่แนวกินคุณก็แต่เป็นคุณแม่ก็สิมาตำบักหุ่งบักหอยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินอยู่นี่ล่ะบ่ได้ว่าใช้แม่ดอกแต่ว่าแม่ก็อยากเฮ็ดสู่เขากิน
แม่ทำอย่างนี้ แม่ชอบทำอะไรให้ลูกๆกินตั้งแต่ไหนแต่ไร
เออ
ใช่เพราะว่า
แล้วนะคะ
เออ
ตั้งแต่ที่อยู่
แต่กี้ก็มีแต่คุณแม่เดะล่ะเฮ็ดให้กินน่ะแม่นบ่มี่ตำบักหุ่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมีแต่คุณแม่เดะ
ใช่แต่ก่อน ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาแม่มาข่าวไป
อืมเออ
เล่นข่าวไปแต่กี้อืมใช่
ซุปบักเขือแกงไก่แม่นหมด
ก็จะกิน
<laughs>
มีอะไรก็กินกันไปแต่ก่อน
เออ เดี๋ยวมื้อรุนคุณแม่ก็สิมาเลี้ยงข้าวปุ้นอยู่ดอก
โอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณแม่
เออ
แต่พรุ่งนี้แม่จะมาทำไก่
จะมาเลี้ยงข้าวปุ้น อ๋อ
ไก่อะไรไก่ใต้น้ำเหรอ
เป็น บุญลูกบุญหลานบุญลูกเต้านั่นแหละได้
เออเออ เขาบอกว่าเขาอ่ะเขาอยากกินไก่ใต้น้ำพะนะกะโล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 ไก่นั่นน่ะ
โกโลโกโลโกโลไก่
เออไก่ใต้ดินเลย
<laughs>
<laughs> ไก่ใต้ดิน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะไปดูก่อนว่าเอ่อพรุ่งนี้มันมีตลาดนัดไหม ตลาดนัดที่บ้านเรา
เพราะว่าแม่จะบอกว่ากินจะไปซื้อไก่มาทำไก่ใต้น้ำ
ใต้ดิน อยากกินไก่ใต้ดินสิบคูณสิบ หน้ามัน
อืม
จักหน่อยเด้อพี่น้อง
อืม อืม
ทาหน้ามันนิดหน่อย
เฮาก็อยู่กันไปเบิ่งกันไป
เพราะว่า หน้าสดวันนี้
เอาทำไมเขาไม่เปิดประตูเขาเปิดอยู่ใช่ไหมเปิดอยู่เออเออนึกว่ามันยังไม่เปิด
เปิด
เพราะว่าตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
ทำไปเรื่อยๆช่วยกัน
เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ร่วมด้วยช่วยกันฝ่ายทางนอกบอกแล้วว่าอย่าส่งเสียงดังเด้อคันเสียงดังมาเอาเงินนำคุณแม่ยี่สิบบาท
<laughs> ค่าเสียงดังนะ
<laughs> ค่าเสียงดัง <laughs> นี่น้องไม่มีนางมานางก็ซอยค่ะพี่น้อง ซอยหลายตำแหน่งเฮ็ดทุกอย่างค่ะพี่น้อง
ทำทุกอย่างแต่ก่อนก็
บ่ว่าสิเป็น
แต่ก่อนก็ทำทุกอย่างเนาะคุณแม่เนาะแต่ก่อนใช่หนูก็ทำ
ค่ะแม่นแม่นแต่ก่อนนางก็ทำเหมือนกันเย็บปักถักร้อยเหมือนกันนี่แหละมาช่วย
อยู่สาวน้อยก็ทำ
ใช่ๆๆแผนก หลายๆอย่างเราก็เฮ็ดซอยกันก็ดีอยู่ดอก ได้น้องมีมี่มาซอยก็ถือว่าเออเหมือนเหมือนอ่าฟ้าเพิ่นส่งมา เหมือนฟ้าส่งมาธรรมดานางก็จะไม่มาใช่ไหม
ใช่
เอาไปเอามาก็ชิดอยากมาทีนี้
คือ คิดในใจแล้วคือปีนี้หยุด
อืม
หยุดหนูหยุดเลยหนูหยุด
เออ
คือหนูจะหยุด สองปีแล้ว
เออ
สองปีคือหนูว่าหนูไม่
คิดว่าจะไม่มาเต้นอีกเหรอ
ไม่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 เต้นอีกแล้วไม่อยู่ในวงการหมอลำอีกแล้ว
เออเออ เออเออ
คืออยู่บ้านทำนั่นทำนี่
เออเออ บัดนี้คิดจั่งใดวะ
แต่
คิดจั่งใดมีแรงบันดลบันดาล
ดูคลิปบ้างดูคลิปไปคลิปมา
<laughs> เออ ดูคลิปเพชรลำเพลินใช่ไหม
ทีนี้เอาเบอร์ใช่ใช่ค่ะทีนี้แบบเอาเบอร์ผู้ใหญ่บ้าน
เออ เออ
เบอร์ พ่อผู้ใหญ่มานะชัยน่ะ
อา
เมมลงไปในเครื่อง
เออ
ไลน์มันเด้งขึ้น
เออ
พ่อผู้ใหญ่โทรไปเลยทีนี้
เออ
ว่าเอ้า หลงคารมพ่อผู้ใหญ่บ้าน
เออๆๆๆ
<laughs> หลงหลงคารมเขา
เออ เราก็เลยเว้าเว้าแล้วเราก็เลยอยากมาแม่นบ่
มาค่ะ มาเลยค่ะ
มีแรงบันดาลใจอยากให้มาแม่นบ่
ใช่ใช่ ใช่
ทั้งๆที่ไม่อยากไม่อ่าคิดว่าไม่มาอีกแล้วเออ
คิดว่าไม่มา
ลูกก็เหมือนกันไม่
แล้วมันก็
เออ
ไม่คิดว่าจะมาเหมือนกัน
อืม
มันก็แบบ
ผู้ใหญ่บ้าน
คิดถึง
อืม ผู้ใหญ่บ้านเว้าแล้วก็อ่อยแล้วก็เลยมาแม่นบ่
ความอยากมันเกิด
มันมันมันคิดถึง
<laughs>
วันเก่าๆเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมาใช่มันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆใช่
เออ เออบรรยากาศเก่าๆที่เคยที่เขาเราเคยแบบว่าสัมผัสกันเคยอยู่นำกัน เคยกินนำกัน
เขาเรียกเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็น่าจะใช่เนาะแม่
ร่วมทุกข์ร่วมสุข เออ ร่วมทุกข์ร่วมสุขมากัน บ่แม่นจักว่าจักปีเนาะ บ่แม่นน้อยปีเนาะ คนเรามันก็คือว่าหั้นล่ะ
หนีไม่ใช่ภาพหลายเทือแล้วได้พี่น้อง
หนีบ่ได้ หนีบ่ได้เจ้าต้องอยู่กับข้อย
หนีหลายเทือแล้วไม่
เจ้าต้องเป็นบริวารข้อยตลอดไป
บ่ได้ หนีไม่พ้นหนีไม่พ้น <laughs> หนีแม่ภาพไม่พ้น
<laughs> ต้องเป็น เอ่อ ฟ้าเพิ่นส่งมาแล้ว ให้มาเป็นบริวาร พวกเธอทุกคนเนี่ย คือมาเป็นบริวารคุณแม่ อืม พวกเธอได้มาเป็นบริวารคุณแม่ก็โอเคแล้วนะ
เหมือนโลกมันกลม เหมือนโลกกลมมากเลย
ใช่ ๆ ๆ
แบบ
เขาเรียกว่า
ไม่ได้เห็นกันหลายปีแต่
ฟ้าหลังฝนเนาะแม่เนาะฟ้าหลังฝน
ใช่
ใช่
มันไม่มีแค่นี้หรอก
แต่
ต้องกลับมาเจอกันอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวอีก อีกหน่อย อีกหน่อยก็จะมีเด็ก เด็กเก่า ๆ จะเข้ามาอีกอยู่
อ่า
มันไม่มีแค่นี้หรอก
มันจะมีมาอยู่
เดี๋ยวเขาคิดถึงเขาก็มา มันจะเป็น เอ่อ ช่วง เป็นช่วง เป็นปี เป็นเดือนนำ อืม ที่ว่า
ลืมให้
เอ่อ มีแรงบันดาลใจอยากให้เรากลับมา
เรื่องหมดยัง
อยากให้เรามาอยู่มาสู้
หมดแล้วหมดแล้วแม่
มาอยู่ มา มาอยู่มาสู้ช่วย ช่วยกัน
สู้ช่วยกัน
อืม สู้ช่วยกัน
สรรสร้าง
จนว่า จนกว่าสิได้เป็นเพชรลำเพลินพู้นล่ะ เออ
ติดกาวเสร็จแล้วก็เย็บต่อ
อยู่ไป ใหม่ ๆ มันก็ธรรมดาแหล้ว
แล้วเอาตัวนั้นมาเร็วยื่นตัวนั้นมา
เออ ๆ อันนี้บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง
ตัวนั้นติดเสร็จยัง
ไม่ได้เขาเย็บหมดแล้ว
เย็บยัง
ใช่เย็บหมดแล้วทุกอันเลย
อืม เอาพี่น้อง
เสร็จแล้วพี่น้อง
เอา
เสร็จแล้ว
เอา โอเค แล้วก็ไปทำ
ก็ เสร็จแล้วก็ประกอบ
ทำช่วยกันทำอย่างอื่น ประกอบ รอประกอบตัว นั่นเด้โตมัน เอามาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ได้
ไม่เป็นไร เออ นั่น นี่ นี่คือตัวมัน นั่น บ่เฮ็ดหลายดอกพี่น้อง เฮ็ดอ๊อเจาะแอ๊ะแจ๊ะ อืม บ่เป็นหยัง ร่วมด้วยช่วยกัน พอประกอบเข้าโตมันแล้วมันก็จะสวยเองนั่นแหละ
จ้ะ
เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้บัดนี้เอา
ขอเป็น
อ่า ฝากบอกเพิ่นแหน่
ขอเขาเรียกว่าอะไรนะหนูก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะแม่
ฝากบอก บอกกับ อ่า เอฟ ซี หน่อยค่ะลูก บอก เอฟซีฝากด้วย
ฝากเอฟซีทุกคนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ
ให้มี
ให้ทุกๆคนนี่แหละ
เออ
ก็
แล้วก็มีมี่ด้วย
ใช่กับมิมี่ด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยสังกัดกับ
ที่มามาสังกัด เอ่อมาสังกัดกับเพชรลำเพลินเออ
เพชรลำเพลินปีแรก
นั่นแหละ เออ
จากการห่างหายไปหลายปี
เอาสิ สิอยู่ สิอยู่กันไปแบบใด เอ่อ ความเคลื่อนไหวเป็นจั่งใดก็ให้พี่ให้น้อง
ใช่
ซอยเป็นกำลังใจ ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ แล้วก็ เอ่อ ผู้ใดมี อ่าแรงใจแรงเชียร์สนับสนุนก็สนับสนุนมาเด้อค่ะเด้อขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี มีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจนบ่ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องฝั่งซ้ายหรือว่า เอฟ ซี ต่างประเทศในประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูด พร้อมทางมักกะโลงนำช่องครัวลำเพลิน อันนี้ที่ไลฟ์สดที่เฮ็ดคลิปอยู่นี่ก็คือช่องครัวนัวแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ช่องใหม่ของคุณแม่คือควบคู่กันไปทั้งสองช่อง แต่ว่าที่หลักๆก็คือช่องครัวลำเพลินค่ะพี่น้องคนติดตามประมาณ แปดหมื่นกว่าละค่ะใกล้สิถึงแสนแล้ว แต่ว่าตัวนี้น่ะเพิ่งเพิ่งเฮ็ดค่ะพี่น้องเพิ่งเฮ็ดช่องแล้วก็ให้พี่น้องโปรดติดตามในเด้อค่ะเด้อเบิ่งแล้วอย่าอยู่ซื่อๆค่ะ
ใกล้ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
อืมแล้วก็ฮอดมือไล่
ใช่
ฮอดมือไล่ของเพชรลำเพลินก็ซอยซื้อบัตรซื้อตั๋วนำในเด้อค่ะเด้อให้ลูกให้หลานเขาได้มีมาหลอกมาไล่กะคันคิดฮอดเดี๋ยวตัวลูกหลานกับซอยเชียร์ซอยสนับสนุนลูกหลานมาบ่ว่าสิเป็นอ่าศิลปินหรือว่าแดนเซอร์เนาะค่ะเนาะหรือว่าสิเป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังระดมทุนอยู่ค่ะ หาทุนไปซื้อผ้าซื้ออ่าแนวมาตัดชุดตัดหยังพอเฮาได้ใส่งามๆให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเพราะว่าเฮาเฮ็ดเอาเองบ่ได้เช่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่ คุณแม่สิลาไปส่ำนี้ให้พี่ให้น้องมีความสุขทั่วฐานะทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจน มีรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัตินิพพานสมบัติ ทุกสี่ประการนี้จงเป็นของพี่น้องทุกท่านทั่วโลก โพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนะ
พันนะ
เอามาโหลดเถอะเอามาโหลดเถอะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ